มาถึงเทคนิคที่ 2 แล้วนะคะของการอินทิเกรต เมื่อคลิปก่อนหน้านี้คือจะเป็นเรื่องของการใช้สูตร อันนี้จะเป็นการอินทิเกรตนะคะ โดยใช้วิธีการแทนค่าทำยังไง เขาบอกว่าบ่อยครั้งนะเราใช้สูตรตรงๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้การแทนค่าเนี่ยเข้ามาช่วย อย่างเช่น ต้องการอินทิเกรตตัวเนี้ยไม่ง่ายละไม่มีสูตร เขาก็บอกว่าให้ u แทนก้อนนี้ดีกว่า แทนอะไร แทน1บวก x กำลัง2แล้วใช้ du เท่ากับ 2x dx อ้าว พอจากก้อนนี้กลายเป็นอะไร ก้อนข้างในนี้คือ u ใช่ไหม root u แล้ว du คือ 2x dx คือก้อนที่เหลือพอดีเลย เพราะฉะนั้นจากฟังก์ชันนี้ก็กลายเป็น square root u du ง่ายขึ้น แล้วก็อินทิเกรตเทียบ u ออกมาก่อน จากนั้น u เป็นเท่าไหร่1บวก x กำลัง2ใช่ไหม เก็บมาแทน แล้วก็บวก c เอ๊ะ ง่ายนะ แต่ทีเนี้ยหลักการคืออะไร หลักการคือเราจะพยายามเปลี่ยนนะคะจากตัวแปร x ให้เป็น u นะคะ dx ก็ต้องเป็น du เพื่อจะได้อินทิเกรตได้ มาดูทฤษฎีของการแทนค่าค่ะ เขาบอกว่าถ้า u เนี่ยเท่ากับ gx เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องแล้วอินทิเกรต f ของ g g prime dx เนี่ยจะเท่ากับอะไร u คือ gx ใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย เพราะฉะนั้น g prime dx ก็คือ du ก็จะเป็นอินทิเกรต fu du โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวอย่างนะคะ หลักการ แล้วเราจะให้อะไรเป็น u ล่ะอาจารย์สรุปมาให้ จะมีพหุนามกำลังมากสุด กลุ่มฟังก์ชันใหญ่ๆ ฟังก์ชันที่ติดใต้ราก ฟังก์ชันที่เป็นกำลังแบบนี้ ฟังก์ชันที่ diff แล้วได้ฟังก์ชันที่เหลือในโจทย์ โอเคนะคะ นี่คือจะเป็นการหลักการเลือก u ไม่มีในหนังสือค่ะ สรุปมาให้ ก็มาดูตัวอย่างกัน จงหาอินทิเกรต x กำลัง3 cos x กำลัง4บวก2 dx ถ้าเป็นตัวเองตัวเองเลือกอะไร อาจารย์ก็จะเลือกพหุนามกำลังมากสุดตัวนี้ก่อน อาจารย์ก็ให้ u เนี่ยเป็น x กำลัง4บวก2เพราะฉะนั้น du ได้อะไร 4x กำลัง3 dx เอ๊ะถ้าเราให้ตัวนี้เป็น u ตอนนี้ที่เหลือเราได้อะไร x กำลัง3 dx เฉยๆ ถ้า x กำลัง3 dx เฉยๆ มันก็ต้องเท่ากับ นี่ย้ายสีมา เพราะเราต้องการแค่ x กำลัง3 dx ในรูปของ u ก็คือ1ส่วน 4u ใช่ไหม จากโจทย์เราก็จะได้เป็นอินทิเกรต cosine u คูณ1ส่วน4 du เพราะว่าที่เหลือคือ x กำลัง3 dx มันเท่ากับ1ส่วน4 du นี่อาจารย์ได้ละในรูป u ดึง1ส่วน4ออกมาอินทิเกรต cosine ได้อะไร ได้ sin แล้วก็ได้ sin u บวก c แต่อย่าลืมค่ะ โจทย์เป็น x คำตอบต้องเป็น x แทน u กับไป u คือ x กำลัง4บวก2แทนไปเลยจ้า x กำลัง4บวก2นี่เห็นไหมนี่แล้วเราก็บวก c เราก็ได้ตัวนี้ออกมา ค่ะเอามาดูตัวอย่างที่ 2 กัน ตัวอย่างนี้ integrate square root 2x บวก1 dx นะคะเราก็ให้ u เป็นค่าใต้รากเลย 2x บวก1 du คืออะไร du คือ 2 dx แต่ในโจทย์เรามีค่า dx นะคะ ก็ย้าย 2 มาหาร dx ก็คือ1 2 du ก้อนนี้ก็จะถูกแปลงเป็น square root ใต้รากคือ u dx มีค่าเท่ากับอะไร1ส่วน2 du ดึง1ส่วน2ออกมา integrate u กำลัง1ส่วน2ก็ต้องใช้สูตรอะไร u กำลัง n บวก1ส่วน n บวก1ก็จะได้เป็นก้อนนี้ แล้วก็บวก c อย่าลืมแทน u ค่ะ u คือ 2x บวก1แทนกลับไป ก็จะได้คำตอบออกมา เห็นไหมไม่ยากที่คิดนะคะเดี๋ยวขอดูตัวอย่างหน่อยดี ตัวอย่างนี้ก็ได้อะให้ u เป็นอะไรคราวนี้เป็น 5x du คือ 5dx แต่เรามีแค่ 1 dx ก็ต้องย้าย 5 มาหาร จากตรงนี้ก็แปลงเป็น e กำลัง u คูณ1ส่วน5 du diff e กำลัง u ก็ได้ e กำลัง u เนาะ แต่ u คืออะไรคือ 5x นี่หนูก็แทนกลับมา ก็ได้ตอนก้อนนี้เป็นโจทย์ อันนี้ลองฝากดูนะคะในส่วนของตัวอย่างนี้ก็จะมีการแทน u เป็นส่วนที่อยู่ใต้ราก แต่ว่าพอแทนออกไปเสร็จปุ๊บ เราได้อะไร du คือ 2x dx แต่ว่าเอ๊ะเราไม่ได้มี 2x dx เรามีอะไร เรามี x กำลัง 5 dx เพราะฉะนั้นตัวต้อง split ละ อย่างน้อยเรามีเทอม x dx ออกมาแน่นอน ซึ่ง x dx คืออะไร คือ1ส่วน2 du ดูนะคะ อาจารย์แตก x กำลัง 5 ออกมาเป็น x กำลัง 4 กับ x แต่ตรงเนี้ยอาจารย์รู้แล้วมันคือ root u ก้อนหลังเนี้ยคือ1ส่วน2 du และ x กำลัง 4ล่ะคืออะไร เรารู้ค่ะ u คือ 1 บวก x กำลัง 2 เพราะฉะนั้น x กำลัง 2 คือ u ลบ 1 x กำลัง 4 ก็คือ u ลบ 1กำลัง 2 รู้แล้วนะคะ แปลงทั้งหมดเนี่ยมาเป็นตัวนี้ ก้อนแรกเนี่ยก็เป็น root u x กำลัง 4 ก็คือ u ลบ 1กำลัง 2 ก้อนนี้ก็จะเป็น1ส่วน2 du จากนั้นค่ะ มันคือพหุนามธรรมดาเรียงตัวเลย ตัวนี้ก็กระจายออกมา หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2แล้วตัวนี้เข้ามาคูณ simplify ได้ 3 ตัวนี้ จากนั้นก็ใช้สูตรการ diff การ integrate ค่ะแบบนี้ค่ะ integrate x กำลัง n ก็ได้ x กำลัง n บวก1ส่วน n บวก1ก็ term by term เลยค่ะ หนูก็จะได้คำตอบออกมา เห็นไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะฮะในส่วนของการเปลี่ยน lower กับ upper limit เดี๋ยวฝากไปดูนะคะ มีคำถามมาถามได้ ขอพูดถึงตรงนี้นิดนึง ถ้า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องค่ะ ในช่วงลบ a ถึง a อะช่วงสมมาตรนี่นะ ถ้าเมื่อไหร่ f ของเราเป็นฟังก์ชันคู่ค่ะ ฟังก์ชันคู่คือ f ลบ x เท่ากับ fx การอินทิเกรตแบบนี้นะคะ จากลบ a ถึง a ของฟังก์ชัน f เนี่ย มันจะเท่ากับ 2 เท่าค่ะ แล้วหนูคำนวณจาก 0 ถึง a ได้เลยของ fx dx แต่ถ้า f เป็นฟังก์ชันคี่อินทิเกรตจากลบ a ถึง a ของ f dx นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเลย ถ้าเรารู้เป็นฟังก์ชันคี่ มันได้0แน่นอน เรามาดูตัวอย่างค่ะ x กำลัง6บวก1เราลองมาแทน f ลบ x สุดท้ายเราได้ fx อ้าว f เป็นฟังก์ชันคู่นี่ เพราะฉะนั้นเวลาตัวเองคำนวณตัวเองได้อะไร 2 เท่าของอินทิเกรตแทนที่จะเป็นลบ2ถึง2ใช่ไหมเป็น 2 เท่าจากอินทิเกรต0ถึง2เลยค่ะ x กำลัง6บวก1 dx เห็นไหมแล้วเราก็จะได้ก้อนนี้ออกมา แล้วก็แทนช่วงจาก0ถึง2แทน 2 ลงไปก่อนก็ได้ก้อนนี้ แทน 0 ลงไปก็ได้ 0 simplify ได้ 284ส่วน7ออกมา เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ 2 นะคะ จากอันแรกคืออะไรใช้สูตร แล้วก็มาเป็นเรื่องของการแทนค่า เดี๋ยวเทคนิคต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของ integration by part ค่ะ